โอเค
ดีใจเนาะ ทำความสะอาดไปเบื้องต้นก่อนชั่วคราว แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการติดตั้งวงกบประตูแล้ว ในการใช้ไม้แบบนะคะ ตีทาบกับผนัง แล้วก็ยึดด้วย ตรงนี้นะคะ เรียกว่าอะไรนะ
ตะปู หัวล่ม
ตะปูหัวล่ม
นี้เพื่อให้ปูน มันจับเกาะดีขึ้น
แต่ก็ก่อปูนนะคะ ขึ้นไปรอแห้งนะคะ